นึ่งข้าวก็เป็นบ่เจ้า
เป็นอยู่
อืมเฮ็ดกินได้ซะ
อืม
กินหยัง
เฮ็ดกินหยังก็ได้ แนวกินน่ะเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เฮ็ดเป็นอยู่
อืมเคยอยู่บ่แต่งผ้าขาวมาให้พ่อกิน
เคยอยู่
อื
มื้อเช้านี้ก็แม่ให้ทอดไข่ไป
ม
อ
สู่กิน
ื
โอ
ม้
เก่งเด้ซะนี่
สู่พอกินเนาะ
พ่ออยู่ไสคือว่าเอาอันไข่ไปสู่พ่อกิน
พ่ออยู่ข้างหน้า
โอ้อยู่ทุ่งนา
เลย
ไปเฮ็ดหยังอะ
เพิ่นนอนอยู่หลุม
อืม
อืม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะกะมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ป่าอยู่ดอนเนาะมื้อนี้ก็แปลกหูแปลกตาน้อยนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะมาหาทั้งน้องน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ยังบ่ได้ฮอดเฮือนฮอดซานทั้งน้องดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเจอน้องเพิ่นอยู่แคมทางเนาะ กะสาวบัวกะสิไปโอ้ล้มกับทางน้องเพิ่นจักเด็กจักหน่อยก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าน้องเพิ่นมาแต่ไสเนาะ กะมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะ ก็ได้เจอกับน้องเพิ่น อ่าจังใดก็เดียวทักทายกับทางน้องเพิ่นก็น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะว่ามาแต่ไสเนาะ อ่ะช่วงนี้ก็อากาศร้อนๆแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสบายด
สบายดี
น้อีงละ เจ้ามาอย่างนี้มาดินบ่
โดย
อืม มาเจอเพิ่น
สบายดีละ สบายด
อยู่
สบายดี
พี่แหละอยู่ป่าอยู่รอนพี่
ีโดย อ่ามาแต่ไสละนี่
<laughs>
มาแต่เลาะลิ้น
มาแต่เลาะลิ้นอ่าโตวันที่วันเสาร์น่ะไปแบบนี้บ่
โละดิน
โดย
คือจ้อยให้อีละฮะ
<laughs> กินข้าวกินน้ำอยู่บ่
โดย
อื
อืมเป็นได้รถถีบที่เพิ่นเอาให้ขี่สบายอยู่บ่
ม
โดย
โอ้ไปเรื่อยๆ
<laughs>
<laughs> เออวันที่วันเสาร์ได้ซอยยังไม่ตู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีละ
เมื่อเช้านี้แม่ให้เกลือไก่กับล้างถ้วย
เออ
แล้วก็ไปเอาโถดอกไม้ ให้แม่
อืมแม่ตู้บ่
โดย
พอเจ้าไปใช้จ้ะ
อืม
อยู่เรือน
อยู่เฮือนบ่ได้หาปลาอีกบ่มื้อนี้
หาหาติบ่รู้คือกัน
<laughs>
อ๋อเพิ่นบ่ได้หาปูหาปลาบ่ล่ะ
หา
หาคือเก่า
อืม
อืม คือมื้อนั้นเห็นทางบ่าวจันเพิ่นเอาเครื่องมามอบบ่อยล่ะ
โดย
เพิ่นเอาหยังนี่มาให้
เอาข้าว แล้วก็ ปลาแดก
เอ้า
เกลือ
อืม
ปลาแดกอ่ะ <laughs> เป็นกระปุกนะ
โดย
โอ้แบบเฮาตำ
อืม
แล้วก็เกลือ
เนาะ
แล้วก็แป้งนัว
อื
<laughs>
ม
แล้วก็นม
นมเนย
โดย
แซ่บบ่
ข้าวต้มขนมเนาะน้องล่ะ
อย่าเฮ็ดลิ้น
อืมเออๆๆถือว่าสิบสี่กุมภาบ่เพิ่นเอามาให้
โดย
อืมคือว่าในพอเราก็ได้ที่แบบเฮาเว้าถึงเกี่ยวกับเมียเราอดีตแล้วก็ให้เนาะนี่ล่ะเนาะ
โดย
อืม
แต่เจ้าคือใจใหญ่อยู่เด้นี่เห็นพอให้บ่ให้เลยบ่ฮะเป็นจังไดล่ะบ่คิดว่าให้ห้องบ่คือเพิ่นใจเก่งสะบวย
บ่ได้กินฮอดแม่บ่ฮะอืมเจ้าไปหาแม่อยู่บ่
ไปอยู่
ได้เพิ่นเอาหยังให้แน่
มีแต่เอาเงินให้สิบพัน
อ
อื
มื้อื
ม
ม
นี้ก็ไป
อืมๆๆเอาแม่เจ้านี่บ่ได้สู่มาเยี่ยมบ่อีหล่ะเพิ่นอยู่สวรรค์นี้
โดย มีแต่ไปหาแล้วเพิ่นเอาเงินให้แล้วเพิ่นก็ไล่มา
อืม เอาเพิ่นได้มา
เอ้า
โดย
เพิ่นไล่ว่าแนวใดอะนะ
เพิ่นบอกว่าเมือเมือ
อืม
เออ
เพิ่นบ่แพงเจ้าบ่มันน่าจะถามเด้อ
และ
มันแพงแต่อ้าย
แม่
อื
เอ้า
มอันที่เจ้าไปนี่แม่เจ้าบอกให้ไปหาอยู่บ่หรือว่าเจ้าอยากไป เจ้าคิดฮอดแม่ได้ไปเองบ่
โดย
อืมแต่เพิ่นเอาเงินให้เพิ่นบ่ได้เว้าว่าว่าเออมื้อหน้ามาดิดนำแม่อีกเด้อบ่ได้เว้าบ่
บ่ได้เว้า
อืมมีแต่เอาเงินให้แหละบอกให้เจ้ามา
อืม
โดย
อืม
เจ้าก็มาแม่นบ่ล่ะ
โดย
หากเจ้าขี้ฮอดอยู่แม่นะฮะ
บางทีก็คิดฮอด บางทีก็บ่ได้คิดฮอด
อื
อื
มบางทีก็คิดมาก็คิดฮอดบ่าแม่
ม
โดย
บางทีก็แบบธรรมดาเนาะล่ะเนาะ
โดย
อืมก็เว้าง่ายๆคือ
คิดฮอดคือ คิดฮอดแม่เฒ่าหลายกว่า
โอ
เอ้อ
คิดฮอดแม่เฒ่าหลายกว่า
เป็นฮอดแม่ตู้แม่เฒ่าเนาะ
โดย
โอ้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเจ้าบ่หรือว่าแนวใด
เลาเลี้ยงแต่น้อยน้อยตอนยังบ่ทันได้พอนมพู้น
อื
อืม
ม
เลี้ยงแต่ยังน้อย
ส่วนแม่เจ้าได้เพิ่นบ่ได้เลี้ยงได้หยัง
โดย
โอ้ยจังพอแหละสายพัวพันเนาะสาวบัว
แม่น
สายพัวพันก็คือแม่เจ้าบ่ได้เลี้ยงแล้วก็เพิ่นบ่ได้ดูแลเจ้าเพิ่นก็เลยแบบธรรมดาจ้ะเอ้ย
โดย
แต่แนวใดเพิ่นก็เป็นแม่เจ้าคือเก่าเด้อ
โดย
เออเพิ่นเจ้าก็ออกมาจากเพิ่นคือเก่า
ตอนน่ะ อั่นอ้ายขี่รถเพแล้วเขาเจ้าแปลงให้แล้วมันแล้ว แล้วก็อ้ายเอาไปขี่แล้วก็หมุนอีก
อื
อืมเอารถใหม่นี่อ้ายได้ขี่บ่ซะอืมอ้ายบ่ได้มาใกล้ติ
ม
มาอยู่แต่อ้ายเลาเล่นโทรศัพท์และอ้ายเลาบ่สอ
อื
เออ
มอืมไปหาแม่นี่คือแม่นี่อยู่กับโตตลาดสวรรค์เลยบ่ล่ะ
โดย
แต่เพิ่นค้าขายหยังลูก
ขายน้ำให้เขาเจ้าแล้วก็เขาก็เอาเงินให้
อื
อืมแบบเป็นลูกน้องเพิ่นบ่
ม
โดย
โอ
น้ำกินน้ำดื่มมันบ่
้
เป็นน้ำองุกองุ่น ข้าวพอกข้าวเพ น้ำปอกน้ำปั่น้น่ะ
โอ เป็นน้ำปั่น
ถือว่าเพิ่นเอาเงินเดือนเนาะ
และ
โดย
อืม
เพิ่นปั้นให้เจ้ากินอยู่บ่ ฮะ
ยามขอกับเพิ่นก็ปั่นให้ยามบ่ได้ขอเพิ่นก็บ่ได้ปั่น
อืม ยันว่าเห็นลูกมากะ ลูกบ่ขอกะเพิ่นก็ให้กินโลด
เพิ่นบ่ได้ให้
อื
เพิ่นบ่ได้ให้
มคือว่าแหละเนาะของเพิ่นก็ถ้าว่า
อ่า
เฮาปั้นเฮากินอีหยังก็เฮาก็ต้องได้ซื้อ
แม่นแม่น แต่ทางแม่บ่ได้ซื้อเสื้องามส่งงามให้นุ่งไว้ล่ะ
อือ
อืม
มีแต่ได้น้ำมันแม่ตู้หั่นบ่น้องละ
โดย
ได้น้ำพอเนาะ
โดย
อืมเป็นนี่ได้การทำการเรียนเจ้า
อ๋อ
เรียนเก่งอยู่บ่
ได้แต่ที่แปด
ได้ที่แปด
โอ้ถือว่าดีอยู่ดอกล่ะเอ้ยได้ที่แปดก็ดีอยู่ถือว่าเรียนเก่งอยู่เด้อ
<laughs> อืม
โดย
อ่า
ตั้งใจทำใจเรียนเรียนจบสูงๆเด้อ
เอาเงินไปแต่ละมื้อเด้ซะนำแม่ตู้เด้เอาจักพันอีล่ะ
มื้อละสิบ
มื้อละสิบพัน
โดย
อืมซื้อหยังแหน่สิบพันน่ะ
อืม
มีแต่ซื้อต้มหนอกต้มนุ่ย
อืม
แต่ละมื้อแม่เอาแม่มาหาแล้วก็แม่ให้อีกสิบพันแล้วก็โฮมเมี้ยนสิบพัน
อืม
ไว้ชื่อหยังบัดนี้ ฮะ
โฮมเมี้ยน
ชื่อเสือบ่งามบ่
อ๋อ
<laughs>
โฮมเมี้ยนให้ย่า
ฮะ
ส่วนส่วนหลายก็มีแต่น้องนะไป
โฮมให้ย่า
โหใบไหยา
หาแม่เนาะ
อืม อ้ายเจ้าก็มาดินน้ำอยู่บ่ ตั้งแต่เพิ่นไปอยู่นำแม่
บ่ มีแต่ ฮอดโรง อั่น อ้ายไปเรียนแล้วก็เห็นแต่อ้าย
โอ้ เรียน
แม่นี่คือ
บ่อนเดียวกันบ่
โดย
ยังบ่ได้สร้างครอบครัวใหม่บ่นี่ล่ะ
อืม
ยัง
อืมเพิ่นยังบ่ได้เอาผัวใหม่
เฮ้ สร้างแล้ว
เอาแล้ว
สร้างแล้ว
โดย
อ๋อมีน้องแล้วบ่
อืม
ยัง
อื
ยังบ่มี
ม เอาแล้วเนาะ
<laughs>
พอหั้นแล้วซะ
เวลาไปร่ำไปเรียนได้ซะได้ เว้าได้หยังอยู่บ่กับอ้ายอ้ายดิ้นนำอยู่บ่
ลิ้นนำ
อืม
ยามหมู่ตีเราแล้วอ้ายไปตีเขาคืน
อืม
ยามถือไปเงินยามถือเงินไปยามใดอ้ายมักตูด
เอ้าตูดไปได้อีกละ
เอาเงินเราไป
อืมแทนที่สิให้น้อง
อ้ายเป็นบ่าวได้อ้าย
โดย
อืม
<laughs>
เดี๋ยวช่วงหน้าอีดาใช่เนาะ
พี่ยับมาทางนี้น้องละยับมาเอ
ยับมาคมๆ
ออยู่หันแหละ
อืม
อ่าพากันนั่งอยู่นี่เนาะ
นั่งอยู่ห่ม
ถ้าว่าเจ้ามาดินนี่เจ้ามาดินอยู่นี่บ่
ต้นไม้ต้นตอกให้พี่น้อย
โดย
มาดินน้ำมันไผหมูเจ้า
ลิน
น้องดิน
โดย
อืมน้องคมไม่บนอ่าเพิ่น อยู่ดินน้ำกันเนาะ อยู่คมนี่แหละเพราะว่าวันอาทิตย์วันเสาร์เด้
วันหยุด
แม่นวัน
มื้ออื่นก็เข้าโรงเรียนได้แล้วล่ะ
โดย
วันพักผ่อน
อืม ไปกับไผล่ะไปโรงเรียน
ไปกับเอื้อยกิ่งกับลิน
ขี่รถถีบไปบ่
อืม
โดย
อืม
ระมัดระวังเด้อเวลาไปเด้อยันรถยันทางเออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อน
รถรางหลายครับ
แม่แม็กมาแล้ว
ตา ตาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้บ่แม่นรถได้ล่ะ
<laughs> เบิ่งก่อนเนาะ
อ่าก่อนข้ามทางแม่น
อืมก่อนที่ข้ามทางเฮาก็เบิ่งก่อนรถมันหลายเด้รถใหญ่
อืม แม่นแม่นย้านเนาะอีหล่ากินข้าวเที่ยงได้ดอก
ยัง
อืมแต่ละมื้อกินข้าวกับหยังแต่ละมื้อ
แม่มีแต่ให้ทอดไข่ไปสู่แม่กินแล้วก็กินนำแม่
อื
อืมในตู้บ่
ม
โดย
แม่ย่าอ่าตอนนี้ก็ยังบ่ได้กินอยู่
กินแล้วบ่นี่
อืม
ยัง
ยังเป็นจังไดบ่อยากบ่ฮะ
บ่อยาก
จักโมงแล้วนี่
โอ้สิบสิบสองโมงกับบ่ายโมงได้สะบัว
อืมมอแต่ดิ้นได้ดื่มกินข้าวเดี๋ยวก็เจ็บกระเพาะ
อ่ามีคนมาให้แต่ก็เจ้าก็ไปให้แม่อยู่บ่ล่ะเดี๋ยวอยู่ในกินก็ฮะบ่ได้ไปให้
โดย
อืมบ่ได้ไปให้บ่ได้ไปฝากแม่อืม
กินกับพ่อกับแม่ตู้บ่
โดย
อืม
พอลุงได้สัพอลุงอยู่นำเจ้าแล้วเพิ่นเมื่อแล้วบ่ล่ะ
ลุงยังบ่ได้เมือ
อืมยังอยู่นำพ่อเจ้าอยู่
เลาขุดมัน
มันยังมันต้นบ่
มันสำปะหลัง
โอ
อืม้ มาเฮ็ดเวียกอยู่พี่บ่
โดย
อืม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 
เสื้อผ้าแพรอีหล่ะก็ซักเป็นอยู่บ่
โดย
อืมผมก็หวีเอง
โดย
โอ้เก่งอยู่ได้
บ่ได้มีเฮาติน้องล่ะฮะ
บ่มี
ยันว่าไปติดน้ำหมู่น้ำครูมา
นารินผัดลาย
เตะส่งหน้าอีกเด้อเงียบเอาเงียบเข้ามาอีก
หืม
นารินผัดลาย
หนิดนึงล่ะ
นาดิน
โดย
เพิ่นมีหลาย
โดย
อืมเวลาไปห้ามไปเฮียนกับมัดฮุบไว้ได้เนาะ
โดย
ไปไกลหมู่ไกลครูบ่ปล่อยบ่ละแล้ว
จุกเอามันจะงาม
แม่นมันจะได้เย็นเด้
โหจะได้บ่ได้บ้องบ่อยล่ะ
บางทีก็บ้อง บางทีก็บ่ได้บ้อง
เอ้า
อืม
บ้องแล้วก็เฮ็ดให้มันตันบ่โอ้ <laughs> ซักเสื้อซักแพรไว้แล้วบ่อีหล่ะมื้อนี้
โดย
เสื้อนักเรียนชุดนักเรียนเจ้าเรียบร้อยเออมื้อเช้าบ่ได้นุ่งไปโรงเรียนนะ
มีจักชุดนะ
มีประมาณสองชุด
สองชุด
อืม
กลับมาแล้วก็ต้องซักเนาะ
โดย
มื้ออื่นนุ่งชุดนี้ไปสลับสับเปลี่ยนกัน แขนสั้นหรือแขนยาวนะ
แม่นแม่น
มันมีแขนสั้นแขนยาว
อืมใครดอกช่วงนี้ก็มันร้อนแน่
แม่นแม่น
นุ่งแขนสั้น เนาะ
โดย
<laughs>
พ่อเพลงอยู่บ่พ่อเจ้า
แพงอยู่
อืมเพิ่นบ่ได้ให้ได้หยังเจ้าบ่
ให้แต่อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตี
อื
อื
มเพิ่นก็บอกกันแหล้วเนาะ
ม ธรรมดาเพิ่นเป็นพ่อละไอ้ผิดถูกเพิ่นก็แนะนำแน่เด้อ อืมไปถือสาเพิ่นแหละเจ้าก็ มื้อใดแบบพ่อบอกพ่อหยังก็เจ้าก็ทำตามเพิ่น สิ่งใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเด้อ
โดย
สิ่งใดเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ดเพราะว่าเรายังน้อยอยู่เนาะ
โดย
อืม
มื้อเช้านี้แม่บอกให้ล้างถ้วยลืมล้าง
อื
อ้าว
ม
มาลิ้นเลย เอ้าจังไดซะ
นอนลิ้นเฮือนแห
เออ <laughs> เมื่อก็สิได้ล้างบ่
<laughs>
ล้างแล้วแหละ
อืมล้างแล้วแล้ว
อืม ซอยเวียกเพิ่นแล้วเนาะใหญ่เลยเด้
ดีแหละ แม่นแม่น ใหญ่แล้วสิบปีแล้วน้อยล่ะ
แม่ตู้ก็บ่ค่อยสบายเด้
เจ้าสิบปีแล้วเนาะ
โดย
อืมสิบปีแล้วสะบวย
แต่เพิ่นตู้น้อยเนาะ
แม่นตัวน้อย
ซอยเวียกแม่ตู้
วิชาภาษาลาวกับคณิตศาสตร์ตัวใดเก่งอยู่ล่ะฮะ
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์เลขบ่เก่งกว่า
โดย
อื
เอ้า
ม
เจ้าเก่งเลขมันอ่านบ่เป็น
<laughs>
อ้าวบาด ชื่อเจ้าของได้เป็นอยู่บ่
เป็น
อืมมีตัวหยังแหน่ ชื่อตัวเองน่ะ
ชื่อแท้ใบตอง
ฮะ
ชื่อแท้ใบตอง
ใบตอง
โดย
ชื่อใบตองนั้นมีตัวหยังแหน่สระหยังแหน่ใส่กัน
นางกับนอนก
อ่า
แล้วก็สระไอ แล้วก็
ใส่ใส่ตัวหยัง
บอแบ้
โอ้
ตอตาโอโององัว
ตองบัด
โดย
เป็นนางใบตองบัด โอ้เก่งอยู่ได้เนาะสาวบัว
แม่น
จื้อจื้ออยู่ซะนี่แล้วเพิ่นว่าอยู่ผมพี่น้องเอ้ย คันบ่ร่ำบ่เรียนก็บ่มีความรู้ เพิ่นเพิ่นว่าได้เนาะล่ะเนาะเรียนก็ว่าพอได้รู้พอได้อ่านออกเขียนได้
โดย
ถ้าเจ้าบ่ไปโรงเรียนมันก็ว่าบ่ได้เป็นเด้ฮะ
<laughs>
อืมต้นไม้หยังเด้ผู้ข้างหลังอีหล่ะผู้กินไร่บ่ล่ะ เป็นหมากหั้นเด้
ตัวใดแม่
เด้ข้างหลังเจ้า
ไม่ใช่
พูนอยู่ในไปยาวๆค่ะ เห็นบ่ เห็นเนาะอยู่ต้นต้นไม้ต้นโตโอ้ย พ่อเพิ่นนำทางพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแตลิดเนาะสาวบัว
แม่น
เดินทักทายทางน้องเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อยู่กับแม่ตู้เพิ่นสิลังเลเด้น้องน้อยนี่เพิ่นอยู่คนเดียวนี่คุคุยเก่งเด้นี่
นี่บ่
แม่นน้อยล่ะเนาะ
อืม
ว่าให้แม่ตู้เว้าบ่ จะเว้าบ่เป็นบ่
มีแต่ยิ้มอย่างเดียว
แม่นยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียวอายอย่างเดียวเนาะ
นึ่งข้าวก็เป็นบ่เจ้า
เป็นอยู่
อื
อืมเฮ็ดกินได้ซะ
ม
กินหยัง
เฮ็ดกินหยังก็ได้ แนวกินน่ะเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เฮ็ดเป็นอยู่
อืมเคยอยู่บ่แต่งผ้าขาวมาให้พ่อกิน
เคยอยู่
อืม
มื้อเช้านี้ก็แม่ให้ทอดไข่ไปสู่กิน
อื
โอ
ม้
เก่งเด้ซะนี่
สู่พอกินเนาะ
พ่ออยู่ไสคือว่าเอาอันไข่ไปสู่พ่อกิน
พ่ออยู่ทุ่งนา
โอ้อยู่ทุ่งนา
โดย
ไปเฮ็ดหยังอะนะ
เพิ่นนอนอยู่หลุม
อ
อื
ื
ม
ม
เพิ่นบ่ได้ขึ้นมานอนนำเจ้าว่าซั่นล่ะ โอ้ถือว่ามีตูบอีกอันหนึง
โดย
อืมอืม
เพิ่นปลูกผักอยู่หลุม
ปลูกผักผักกาด
อืมเผาได้เนาะเงินแว่ได้จ้ะ
โดย
เงินแว่กับเจ้า
อืม
เขาสวน
ปลูกไว้ขายบ่
โดย
อืม
ได้แล้วโดยที่
ได้แล้ว
ใช้ชื่อให้น้องละ
แม่
แม่มก
อืม
เอามาให้มือนั่นบ่
แม่นมามอบ
โดย
อืม
นำกันกับเพิ่น
มีแต่หมูนะเนาะ
มันเติบได้เนาะล่ะเนาะ
รุ่นข้าวเดียวกัน
บ่ได้ให้รุ่นน้องได้สาวบุญ
รุ่นน้องบ่
แม่นเนาะอีหล่ะ
โดย
จักปีฮู้บ่ว่าเขาจักปี
รุ่นน้อง รุ่นน้องก็พอดีแหละเพิ่นก็
บ่รู้
อืมบ่ฮู้
อายุสิบปีแต่ว่าเพิ่นก็ตัวน้อย
แม่นงานหมู่เจ็ดแปดปีนะรุ่นลายก็นำปีเนาะ
เป็นหมู่กัน อืมดิดนำกันได้
อืม
อ่ะน้องละ
สู้ๆเด้ออีหล่ะเด้อ
พอเจ้าบ่ได้มาตัดต้นมันนำกับเจ้าบ่
โดย อืม
หืม บ่ได้มา บ่ได้มาอันคอดมันนั่นเก็บมันนำกับเจ้าอีก
บ่ได้มา
เห็นว่ามาคอดอัน
นี่ล่ะ
ฮะ
อืม บ่พอเพิ่น
อืม
พออันนั้นบ่ อ๋อ
เห็นว่าพอมาเฮ็ดเวียกอยู่พี่
ก็เว้าง่ายๆคือพ่อเจ้านี่เฮ็ดแต่เวียกอยู่ในเมืองน้ำซานบ่ล่ะบ่ได้ออกไปเฮ็ดเวียกข้างนอกบ่
บ่
โอ
ช่วยแม่ตู้เนาะ
้อ๋อ
โดย
ยันว่ามาเก็บมันนำกับเจ้าวันละแสน
ยามเพิ่นเก็บอยู่แต่ว่าเขาเจ้าเว้าใส่มื้อวานนี้ว่า อั่น บ่สมมันกับมื้อละแสนแลเขาเจ้าก็ไล่ออกแล้วพ่อเราก็ออก
ๆเอ้า
อืม
เป็นจังไดล่ะ พ่อเจ้าเฮ็ดงานบ่เต็มที่หรือว่าแนวใด
แบบมันเขาเจ้าลักแลไปตู้ใส่พ่อ
อื
โอ
ม้
พ่อเจ้าน่ะไปกลนมานํเขา
โดย
แล้วบัดนี้แหละเจ้าของมันน่ะบ่เห็นมัน
โดย
เอาพ่อเจ้าแบบอยู่นอนบ่อนชวนมันได้บ่
อืมแบบเรานอนอยู่หลุมแลเลาบอกว่าให้เขาเจ้าให้ อั่น ซุมเราเบิ่งให้แล้วบัดนี้บ่เห็นคนแลก็เลยบ่ได้ไล่ให้
อืม
อืม
แล้วบ่เห็นนั่นน่ะกระสอบมันหรือว่าแนวใดล่ะ
บ่เห็นคนเห็นแต่ไฟโคม
เห็นแต่ไพ่โคมคนมาลักบ่
อืมแต่
โดย
คนมาลักกระสอบมัน
โดย
แต่ให้ตู้ใช่ว่าพ่อเจ้าเป็นคนลัก
โดย
อื
อืม
มเพิ่นก็เลยไล่ออก
โดย
เอ้า สร้างว่า แต่พอจะบ่ได้เอาไว้ล่ะ
บ่
อืม
แบบคล้ายๆแบบอ่ากระเจ้าอั่นจ้างพอเจ้ามาเผาบ่มาเผามันแม่นบ่
บ่ อือ
บ่แม่นแบบไรสิล่ะยังบ่เข้าใจอยู่นี่
แบบให้เบิ่งให้หั้นนะ
โอ้แบบว่าผากมันเด้อเด้อ
โดย
ซ่อมเบิ่งให้เด้อจังซี่บ่อีล่ะ
โดย
อื
อืมกลางคืนบ่
ม
โดย
อืม
ก็เว้าง่ายๆแบบใกล้กับพ่อเจ้านอนบ่ล่ะ
เพิ่นก็เลยผากว่า
โดย
เออ
เนาะผากแหละอ่าถ้าว่ามี
แม่นๆๆ
เรือนใกล้กัน
คนมา
เออ
ต่อกันเลย
อืม
ๆโอ้บัดนี้แหละเจ้าของมันเนี่ยมาเบิ่งมัน
โดย
แต่บ่เห็นมันแบบนี้บ่เลยล่ะ
โดย
เออ
แบบเพิ่นมาขุดแล้วมันมีแต่มันหัวน้อยแล้วเพิ่นร้าย
อื
เอา
ม
แต่ว่าเห็นบ่บ่อนเขาก้นนี่ล่ะ
เห็นอยู่
อืม
แบบนี้จะเป็นเนาะ
บอกให้ทางพ่อน้องเพิ่นเฝ้าบัดหัวมันบ่เห็นบัดเพิ่นก็ตู้ใส่พ่อเจ้าว่าเป็นคนลัก
โดย
อื
อืม
มแต่ว่าพ่อเจ้าบ่ได้เอาเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
อืมอ๋อยาเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจับคนร้ายได้ดอกเนาะอีกบ่นานถ้าว่าเคยมาเอาแล้วอาจสิมาเอาอีก <laughs> เวลาก็เชื่อมั่นว่าพ่อบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
อืมอืมอืมอ่ะจังใดก็สู้ต่อเด้อล่ะเด้อเป็นกำลังใจให้สู้การร่ำการเรียนถือว่าเฮาอาศัยอยู่กับแม่ย่ามีเวียกมีงานก็ช่วยเพิ่นเฮ็ดไปเพิ่นก็เฒ่าได้เด้อ
อืม
โดย
เออตัวใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปคือว่าแหละตัวใดมันหนักก็เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ดเฮาก็ได้
แนวใดสิ่งที่บ่เว้าเฮาก็ช่วยเพิ่นเนาะ
อ่ะ แม่น แม่นแม่น
โดย
ล้างถ้วยบ่
กวาดเรือนเนาะ
แม่นเสื้อผ้าแนวว่าเฮาซักไว้พอซักไว้เฮาก็ซัก เพราะว่าแม่ตู้เฮาก็บ่ค่อยสบายเนาะ
แม่นแม่น
ช่วยเพิ่น
ถือว่าข้าวน้ำนี่ยังมีหลายอยู่เนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
อืม
อืมเพราะว่าทางวัดจันทน์เพิ่นเอามาให้หนึ่งกระสอบเนาะนี่ล่ะ
โดย
อื
เออๆ
ม
อันนี้ก็มาไทยมาถามเด้อว่ามาดิดมาโอ้มาลมน้ำน้องเพิ่นเนาะ
อืม
ก็จ้อยเนาะ
อืม
เอออีหล่ะ
เอากระต้มขนมน้องละ
ขอบใจ
อืมตัวขนมทางเมบัวเด้อจื้อไว้เด้อจื้อว่า
โดย โดย
ถามชาวนนว่าไผว่าโอ้ยเมบัว
อืม เพิ่นบ่จือเนาะ
แม่นเพราะว่าทางสะบัวบ่ได้ค่อยมาพี่น้องเอ้ย
อืม แม่น มาเจอเพิ่นนี้ครั้งที่สอง
อืมแม่นแม่นอ่ะจังใดอีหล่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาอีหล่ะไปก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
ไว้มีโอกาสบัดหน้าบัดในสิมาเยี่ยมมายามหรือว่ามาดิดอีกคือเก่าเด้อ
โดย
อ่าจังใดก็สบายดี
อ่ะ
อีหล่ะ
สบายด
สบายดีน้องละสบายด
ี
โดี
เนาะมาเจอเพิ่นอยู่พี่แหละเพิ่นมาดิ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวกะบังเอิญเจอทั้งน้องน้อยเพิ่นมาดิ้นน้ำหมู่น้ำคูนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์ทางน้องเพิ่นก็บ่ได้ลงหำโรงเรียนเนาะ
ยสบายดี
กะทางสาวบัวก็เห็นใจทางน้องเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่นำพ่อเนาะหรือว่านำแม่ตู้ เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่นานๆเนาะไปหาแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางแม่ก็ได้เอาเงินให้ทางน้องอยู่สิบพันเนาะก็มีแต่บอกให้ทางน้องเพิ่นเมื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแหละเนาะทางอาแม่ของน้องก็ถือว่าได้เลิกลากับทางพ่อของน้องแล้วเนาะ อ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นเนาะขอให้มีผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าเห็นอกเห็นใจทางน้องเพิ่นเพราะว่าทางน้องก็ ยังอาศัยดินรอนตอนหญ้าอ่า กระเจ้าอยู่บ่มีดินอ่าเป็นของตัวเองเนาะเป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นสู้ๆเนาะ อ่ะจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี